น้อง2 เดือน 8 วัน น้องติดเต้าหนักมาก ฝึกให้กินขวดทำยังไง น้องก็ไม่ยอมพอมีวิธีช่วยแนะนำไหมคะ อีกเดือนต้องกลับไปทำงานแล้ว มีญาติผู้ใหญ่ไหม มีคนอื่นที่ไม่ใช่เราไหม คือจะต้องบอกเลยว่าถ้าเราอะต้องการที่จะฝึกให้น้องกินขวดหนึ่งคือไม่ควรเป็นเรา คนที่ฝึกไม่ควรเป็นเรา เพราะว่าอะไรลูกอยู่กับเรามาโดยตลอด กลิ่นเนี้ยเขาจำมาได้ตลอดเลย เสียงเนี้ยเขาจำมาได้ตลอดตาเขามองเห็นเราเขารู้ว่านี่คือแม่ และเขาติดเต้าแม่ เขาอยากดูดเต้า มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการเขาร้องขอ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะฝึกคือ ค่ะสามีนั่ง ย่า อากงอาม่านั่งนั่งนั่งเปล่าฉันจะให้เธอป้อนนมหลานจบนะคะเนาะแล้วก็ป้อนให้กินในเวลาเดิมที่เขาจะตื่นมากินนม หรือช่วงเวลาที่เขาเคลิ้มเคลิมเอานมแม่ที่ปั๊มสดใหม่นะคะ แล้วก็สอดเข้าปากเขาให้เขากิน เขาก็จะยอมกิน อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกอะประมาณ 7-14 วัน แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีจริงๆมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นเป็นคนฝึกฝึกได้ แต่ต้องไม่ใช่ท่าเข้าเต้า เพราะว่าน้องจะจำได้ว่า นี่คือแม่ และท่าเนี้ยคือต้องได้กินนมและหันมาต้องเป็นเต้าแม่ ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเขาอะเจอว่าอันเนี้ยคือท่าเขา อันนี้คือแม่เขา เขาก็จะพยายามลองไม่เอา นี่จะดูดเต้า เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ความไม่เหมือนเดิมก็คือว่านั่งตรงข้าม คุณแม่จัดน้องนั่งตรงข้าม และคุณแม่ค่ะ เอานมค่ะสอดปากน้อง ในกรณีที่จับหัวน้องค่ะสูงขึ้น หัวน้องตั้งสูงเนาะ แล้วก็ให้น้องค่ะกินขวดนม ก็พอที่จะยอมกิน เพราะท่าทางมันไม่เหมือนเดิม เขาก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรเอ่ยอะไรก่อนแบบนี้ แล้วก็ให้กินนมนะคะ ปริมาณอาจจะต้องไม่ต้องเยอะมาก ครึ่งถึง1ออน แล้วก็ อาจจะใช้เวลานะคะในการกินนมคือไม่ใช่ช่วงเวลาที่น้องง่วงนอน ไม่ใช่ช่วงเวลาที่น้องเขาหิวจัดนะคะน้องเขาก็จะยอมในการกินนมนะ ลองดูนะคะลองดู